ทักทายสวัสดีนะคะ วันนี้ มีเมนู ขนมจีน น้ำยา ลาวปนกับน้ำยากะทินะคะ แซ่บๆแล้วก็มีตีนไก่ด้วยเนาะใส่ลูกชิ้นปลานิดนึง อร่อยแซ่บนัวแต่ไม่ได้ทำเองนะคะซื้อเข้ามานะเพราะว่าไม่มีเวลาทำเนาะ และอีกอย่างหนึ่งกินคนเดียวก็เลยซื้อดีกว่าง่ายสะดวกสบายดีแล้วก็ซื้อผักเครื่องเคียงมา ใส่เยอะๆเนาะมันก็จะอร่อยแหละ อร่อยช่ำๆอร่อยช่ำๆช่วงนี้ก็จะ อยากกินของแนวแบบแซ่บๆเยอะหน่อยเนาะเอ๊แต่ถ้าจะใช้มือนี่จะเป็นอะไรไหมเนาะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวคนก่อนเนาะขออนุญาตคนก่อนเนาะคนให้มันแบบ น้ำยาลาวกับน้ำยากะทิมันให้มันเข้ากันก่อนชอบกินน้ำยาลาวผสมกะทิเนาะ มันอร่อยนัวๆไปอีกแบบนึงอะ โอ้ย ขออนุญาตใช้มือเนาะโอ้ยใช้มือมันก็จะดูแลไม่สุภาพขอกินเลยนะ เราจะเน้นผักเยอะ ผักเยอะแล้วอร่อย คนมากเดี๋ยวลูกชิ้นกระเด็นหล่นจากจานเนาะ ผักก็มีหลายอย่างนะ มีทั้ง แตงกวา หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ ผักชี ผักกาดดอง กะหล่ำปีซอยแล้วก็ถั่วงอกเนาะ ใส่ผักเยอะๆถึงจะอร่อยนะขนมจีนเนี่ย ถ้าใส่ผักน้อยๆไม่อร่อย กินผักเยอะกินกับผักเยอะๆอร่อย บางคนเขาที่เขากินเรียบร้อยเขาก็จะว่า มูมามไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆกินพวกขนมจีนหรืออะไรพวกแนวส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันต้องกิน feel นี้แหละมันถึงจะอร่อย <laughs> ชะอมด้วยนะ ลวกชะอมมาใส่ กินขนมจีนนี่ทุกคนก็จะเจอปัญหาเดียวกันหมดเลยเนาะ น้ำยาดีใส่เสื้อเลอะตลอด คำใหญ่ๆยั่วๆเลยอ่ะ มีพริกอ่ะ พริกขั่ว ไป ใส่ทั้งเม็ดเลยอร่อย พริกขั่วนี่คือขาดไม่ได้เลยนะต้องคู่กัน อร่อยมาก ผักเยอะๆก็จะอร่อยนะ ผักน้อยไม่อร่อย คำใหญ่ๆเยอะๆ กินพริกขั่วไปด้วยมันเผ็ดก็จริงนะแต่มันอร่อยมาก พริกแห้งคั่วน้ำมัน อร่อย วันนี้ กินแค่นี้นะคะขอตัวลาก่อนนะเพราะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเนาะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วจะท้อ แต่บอกเลยว่าอร่อยมากเมนูขนมจีนแล้วผักต้องเยอะๆแบบนี้ด้วยนะโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ